เอาปลายลง แต่ส่วนใหญ่คือจะลงข้างล่าง ดังนั้นคติของพวกเราจะอยู่ในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเสียส่วนมาก นานๆหลุดไปเป็นเทวดา ตายจากเทวดาก็ลงมาข้างล่าง นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย หลุดไปเป็นเทวดา เป็นอย่างนี้ไปมาจนกระทั่งนานๆถึงจะได้มนุษย์สักครั้งหนึ่ง มนุษย์นี้เกิดยาก นะ นี่คือวงรอบของการเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์ที่ผู้เจ้าเราได้ตรัสอธิบายไว้ ซึ่งผู้เจ้าเรา พูดผิดไม่ได้นะ เน้นย้ำอีกทีว่าท่านพูดผิดไม่ได้ นะ นั้นเราในฐานะที่เราเป็นสาวก อุบาสกสาวก อุบาสิกาสาวก ภิกขุสาวก ภิกขุณีสาวก นะ เราถึงต้องมาเงี่ยโสตลงสดับว่าผู้เจ้าพูดอะไรไว้เมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้ว เราจะได้เดินตามอย่างถูกต้อง เราจะได้เลือกบูชาได้ถูกต้อง เราจะได้เลือกกระทำได้ถูกต้อง นะ ในเมื่อเดรัจฉานวิชาขวางกั้นมรรคผล เราก็เลิกซะ จบแล้วง่าย ไม่มีอะไรผิดนะ